ดีพี่น้องพร้อมมาก พร้อมที่จะเข้านอนกินยาแล้วเรียบร้อย อาหารก็เฮ็ดให้คุณพี่แล้วแกะกล่องกัน อยากกินกล้วยตาก กล้วยตากก็เลยสั่ง แล้วก็เพื่อนก็อยากได้ไม้อันยังก่อ อืมแนวขูด แนวขูดบักหุ่ง มันจะเอาไป เห็นงานชุติการเพื่อสั่งให้ฉันแหน่สิเออ เดี๋ยวจัดให้ ยินดีที่จ่ายค่าส่งมาล่ะ เธอยินดีที่สิจ่ายค่าส่งมาเธอ ยินดีที่จ่ายค่าส่ง จัดให้ได้เบิดแหละ โอ้ย วันนี้บ่มีพลัง สั่งมาสามอัน อันนี้รับประกันความคม เวินเวอร์ว่าซั่นโอ้หมดเออมันคมอีหลีแหละพี่น้อง เออ คมจริงอะไรจริง เพื่อนอยู่ที่ทำงานอยากได้ จัดให้ สิเอาใส่ในอั่น กระเป๋า ไปให้แล้วก็สิเอาไว้ใช้ส่วนตัวอยู่หม้องเฮ็ดงานอันหนึ่งยาม ปอก มันฝรั่งแล้วก็เวลาอยากเฮ็ดสวยๆจะมีใช้ของฉันส่วนตัวหนึ่งอันและอีกสองอันของเพื่อน อันนี้ก็จะเอาไปใส่ในกระเป๋าไว้เลย อันนี้ใช้ไปไว้ในตู้ส่วนตัว เวลาฉันทำงานเกี่ยวกับอันนี้ฉันก็จะใช้ของฉัน ฉันอยากกินปลาแดกบองฉันขี้คร้านเฮ็ดเองพี่น้อง บางทีก็อยากจะกินของชาวบ้านเขาทำนะ ว่ามันอร่อยไหม ถ้าซื้อถืกเจ้าแซ่บมันก็แซ่บสมใจอยากคันซื้อถืก เจ้าบ่เป็นตาก็บ่เป็นตาบ่เป็นตา จับขึ้นปึ๊บก็เหนียวปั๊บ อันนี้ก็บ่เป็นตา บ่เป็นตาบายบ่เป็นตาบายอีก โอ้ยเนาะ มีบ่ที่เฮ็ดหยังแล้วสิบ่เหี่ยนี่นะคุณชุ รู้สึกว่ามือคุณน่ะ บ่มียางอีหลี มันถือกาวมันถือกาว อันนี้แจ่วบอง แจ่วบองดิบนะท่านผู้ชม กระปุกนี้ ร้อยเจ็ดสิบโคน เจ็ดร้อย เท่าไหร่ปะ ร้อยหนึ่งกับสามร้อยกว่า หกร้อยกว่าเกือบเจ็ดร้อยบาท เท่าไรก็สิซื้อกินตัวเนาะมันอยาก มันอยากก็สิต้องซื้อกินตัว วัยอย่างเราเนี่ย ไม่ใช่วัยจะต้องมาสานฝันนะ เราหมดฝันแล้วนะ มีแต่วัยเก็บเกี่ยวความฝันนะ อยากกินอะไรก็กินนะ เห็นไหมความดันขึ้นวันนี้เกือบตาย ความดันน้ำปลาแดกมันพุ่งจวดกูอาบน้ำแล้วขอลอง อืมเนาะ สิตักแบง อุ้ย อุ้ย กินแบบว่า เอาไปเก็บ เอาไปกินอยู่ที่ทำงานบ่ได้เด้นี่ กูสงสารเขาสิตาย อือหือ ปลาแดกบ้านเฮาแบบเฮานั่งกินอยู่อั่น ในทุ่งไร่ทุ่งนาเลยรสชาติแบบบ้านนอกเฮาเลยนะ หายากได้รสชาติแบบนี้ แต่ว่าผงชูรสนี่ จูดมาก แต่ตอนเป็นตอนเลยค่ะ อืม อืม อันนี้ของแท้ ร้อยเจ็ดสิบก็บ่แพง เขายังไม่ได้รวมค่าส่งนะเฉพาะสินค้าเด้ อืม แบบบ้านเฮา รสชาติบ้านเฮาแล้วปลาแดกแบบตอนตอนยำไปถือตอนปลาแดก ซุ่มที่ว่าเฮ็ดปลาแดกบองปลาแดกบองมาขายบัดกินไปพี่น้องเอ้ย ได้กินแต่น้ำปลาแดกผสมมัน สมุนไพรต่างๆ เครื่องเทศ ตอนหายาก เออ อันนี้ร้อยเจ็ดสิบก็คุ้มค่า ร้านนี้เขาสิขายแบบสุกกับแบบดิบ แม่น้อยสั่งเอาแบบดิบเนาะ อันนี้แบ่งไว้กิน ยามอยากจำจะปุจะปิ หาได้เลิกนอนตื่นขึ้น มีข้าวเหนียว มีเนื้อทอด ก็มีเนื้ออบเนื้อทอด มีเพียบ ไม่ได้ซีเรียส นี่ ไม่ได้สกินก็หยิบกระปุกหน่อยมาจังซี่ อันนี้กล้วย อยากกินกล้วย ยี่ห้อคุณตั๊ก กล้วยตากกระทุ่มแบน อันนี้แหละที่ฉันอยากกิน โอ้ยเป็นแมนกูลูกหลายเทียเนาะ อาแม่มึงเอ้ย สิละคนสมองหน่อยพี่น้อง มันก็จะเป็นแบบนี้ คิดได้เท่าละอย่าง คนหน่อยสมอง คนสมองน้อย มันก็สิจังซี่ มันก็จะคิดทีละนิดทีละนิด สิใส่กล่องนี่ ใส่ในกระเป๋า นี่ล่ะ ยามเมื่อยๆยามอยาก ใส่ไปในกระเป๋านักเรียนนำ อันนี้เราจะเอาใส่ในตู้เย็นไว้กิน เปิด ไปเลย ได้กิน นี่ อันนี้ก็ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบก็ให้เขาเด้อ มันเป็นกล้วย กล้วยเล็บมือนางน่ะ ใช่ไหม อืม อืม รส ใส่ลงไปอีกก่อน มากินกับกาแฟ ร้อยห้าสิบก็ร้อยห้าสิบจ้ะ ตายแล้วบ่ได้กินเด้ มันมีผู้ใดจุดธูปให้กินพร้อม <laughs> ใช่ไหม อันนี้ใส่กระเป๋านักเรียน โลซ่าโลซ่าปลากระป๋อง ผลิตภัณฑ์ของโลซ่าที่มันน้อยสั่งมาเป็นพวกสเต็กสำเร็จรูปอะไรต่างๆแกงเขียวหวอกเขียวหวานเขียวไม้พ่อใหญ่กิน บอกเลยว่ามันเลิศ ทุกเมนูโอเช เห็นแม่ค้ากินแม่ค้าลงโพสต์ว่า <coughs> กินชาบู อืมกูกะยาคือกันละเนาะสู บูกะบูก็ให้กูกินน้ำแหน่ ไปตัดแม่มึงหยังเห็นบ่นั่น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  อืมแต่พี่น้องเบิ่งข้างในเขามีหยังแหน่โลซ่าน้ำจิ้มซาบู สุกี้ซาบู หมดอายุพูด เดือนห้าปีหน้า โลซ่าซุปชาบูเข้มข้น โลซ่า เชฟแอทโฮมข่อยมีอันลูกชิ้นร่วม ข่อยมีลูกชิ้นร่วมอยู่ถุงหนึ่ง อยู่เฮือนข่อยมี ผักช่อยอยู่สองต้น มีผักกาดขาววุ้นเส้นข่อยก็มีไข่ข่อยก็มี ค่อยกินได้ ค่อยสั่งเป็นชาบูต้มยำ เฉิดเฉิด ไปเฮ็ดงานลบมาก่อนวันเสาร์ กลับมาจากเฮ็ดงานวันเสาร์แล้วก็ต้มชาบูฮ้อนๆถ้วยหนึ่ง กรึบวอดก้า กรึบวอดก้า เฮ็ดงานวันเสาร์ กลับมาก็กรึบกรึบ อันนี้เขาว่าแซ่บโพดโพดที่จริงฉันก็ทำได้อยู่นะน้ำจิ้มลูกชิ้นฉันก็ก็เฮ็ดแซ่บของฉันอยู่แต่ว่า ฉันก็บ่อยากตกสถานีรถไฟฉันก็อยากกินของเขาเบิ่งเขาว่ามันแซ่บโพดโพขวดนี่เก้าสิบเก้าโคน คิดเอ่อคิดเป็นเงินไทยก็สามร้อยกว่าบาท ของแม่ทองดี แม่ทองดีน้ำจิ้มลูกชิ้นยืนกินสูตรสูตรโบราณเจ้าแรกบุรีรัมย์คัดสรรวัตถุดิบผ่านการเคี่ยวอย่างลงตัวเหมาะสำหรับลูกชิ้นทุกประเภทไม่ว่าจะทอดปิ้งหรือลวก ลูกชิ้นหมูสันก็มีเคิงกิโลเฉิดเฉิดลดลด ร่างมือก็หอมเฮ็ดงานนี่ แล้วก็เอาผักผักฉันก็ไม่ ว่าให้พี่น้อง อย่ากระทืบนะ เบี้ยปากเบี้ยข้อพี่น้องสิอุ้ยผากมึง เฮ็ดไปทั่วแล้วก็วิ่นคนเฮ็ดไปทั่วทีมทั่วแดนของข่อยน่ะ ตามภาษาเอ้าลืมอันสองซองสุดท้ายหยิบมาแล้วมาสีกก็บอกแล้วสมองหีหมาโอ้มันสมองหีหมด เคยเห็นว่ามดมันโตเท่าใดหีมันสิซ้ำใด โอ้ยแต่ยังว่ามันหน่อยนิด ขี้เลื่อนยังวะ อันสุดท้ายนั่น ผลิตภัณฑ์ของบองนัวแม่สา ปลาแดกทอดเขาน่ะแซ่บ ปลาดุกก็แซ่บ ปลานิ่นก็แซ่บอันนี้นะผัดเผ็ดผัดเผ็ด <laughs> ผัดเผ็ดปลาดุกสมุนไพรไร้ก้าง อันนี้ก็เวลาอาทิตย์หน้าเฮ็ดงานยาวเจ็ดมื้อนะจ๊ะอาทิตย์หน้าเฮ็ดงานยาวเจ็ดมื้อเฮาก็จะได้เพิ่งพามัน หุงข้าวแล้วก็โยนอันนี้ ต้องแรงใส่กระเป๋าไปไปฮอดก็ไปอุ่นต้องแรงอยู่หม้องเฮ็ดงานคลุกเคล้า จวดจวด อันนี้ห่อละเจ็ดสิบห้าคน สองร้อยกว่าบาท เมดนี่ยังไม่ได้รวมค่าส่งตอนนี้ค่าส่งถ้าเป็น PostNord น่ะ จะแพง แต่ถ้าส่ง D H L จะถูกนะคะถูกกว่ามากๆเลยอันเนี้ยค่าส่งแค่ร้อยเก้าโครนหมดนี่นะคะ มันส่ง D H L มันถูกค่ะ ส่ง PostNord ว่ามันซื้อทองคำก่อน แพงโพดอุบาทอุบายแต่ว่านั่นคือเฮาอยาก นั่งเจ้าเขาก็บ่ได้ส่งเด้อค่ะเขาก็ส่งให้เจ้า PostNord บางเจ้านะบางเจ้าเขาสิส่งอัน D H L แล้วก็สั่งส่ง PostNord ให้แต่ละเจ้าจะบ่คือกันค่ะสินค้าอันนี้ยังบ่เปิดเด้อเดี๋ยวสิรีวิวมื้อหน้า อันนี้ก็สิรีวิวอยู่หม้องเฮ็ดงานก็ได้ตอนช่วงกินข้าว อันนี้ เดี๋ยวสิกินให้เบิ่ง คันบ่เมื่อยกลับมาจากหม้องเฮ็ดงานนั่นเทื่อกลับมาแล้วก็อยากกินม่วนๆพักผ่อนอารมณ์เนาะอันนี้ก็สิใส่กระเป๋า พอนี่ล่ะแนวอยากกินอีกจักตอนแน่ บ่หวานแห้งสุดอยู่ กินเพิ่มไปอีก อาทิตย์หน้าก็จะมีมาอีก ซื้อขนม เป็นของคริสต์มาสให้ครู แล้วก็ให้หัวหน้าที่ทำงาน เล็กๆน้อยๆ เพราะว่า มันก็ใกล้วันเกิดเราด้วย ไปวัดก็บ่ได้ไปยังก็บ่ได้ไปก็ถือว่านี่แหละ เป็นการให้บุญไปส่วนหนึ่งเนาะ ด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายจ้า